สำหรับบรรยากาศของงาน Auto Shanghai 2023 ซึ่งในปีนี้ถือเป็นครั้งที่ 20 เป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่และน่าสนใจเลยทีเดียว โดยขับซ่า 7HD จะพามาเจาะรายละเอียด และแยกย่อยเพิ่มเติมไฮไลท์ของตัวรถที่น่าสนใจกัน ในฝั่งของ MG เองก็จะมีการเผยโฉมตัวรถไฮไลท์ภายในบูธเช่นกัน นั่นคือเจ้า Cyberster Roadster ไฟฟ้าแบบเปิดประทุน 2 ที่นั่ง ซึ่งหลังจากที่เราได้เห็นโฉมที่นี่แล้ว จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศอังกฤษ และเตรียมที่จะผลิตเพื่อจำหน่ายทั่วโลก และรวมถึงประเทศไทยด้วย โดยมีคันไฮไลท์อีก 2 รุ่นนั่นก็คือเจ้า MG4 หรือเจ้า MG มู่หลานในจีนคันนี้เนี่ยเป็นแบบ Dual Motor ซึ่งจะมีการตกแต่งรวมถึง Performance ของระบบขับเคลื่อน จากสเปคของประเทศไทยที่เป็นเซ็ตมอเตอร์แบบขับเคลื่อนล้อหลัง แต่เจ้าคันนี้จะเป็น Dual Motor ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Wheel Drive รวมถึงมีการตกแต่งภายในชุดช่วงล่าง รวมถึงระบบเบรกเพื่อที่จะรองรับแรงม้าสูงสุดระดับ 448 แรงม้า กับแรงบิดสูงถึง 600 นิวตันเมตร มาดูรายละเอียดรอบคันและเปรียบเทียบสเปคกับตัวรุ่นโมเดลของรถไฟฟ้า 100% ที่เป็นแบบ Dual Motor All Wheel Drive ที่จำหน่ายอยู่ในเมืองไทยและคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้กันเลย เอาละครับ แล้วก็ในอีกคันหนึ่งเนี่ยเป็นฝั่งของรถตัวรถ EV คราวนี้เป็น MG4 นะครับ จะบอกว่าเฮ้ยเปิดตัวในบ้านเราแล้ว แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะประกอบในไทยด้วย พามาดูทำไมต้องไปเรื่อยๆครับ คันต่อมาเนี่ยเป็นตัว trim ที่เป็นตัว X นะครับ ก็จะมีชุดแต่งเซ็ตสปอยเลอร์ต่างๆ แต่คันที่กำลังจะพาไปให้ดูครับ นี่เลย MG มู่หลานหรือว่า MG4 ของเรา แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัว X ที่พิเศษมากกว่านั้นครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นที่เป็น Dual Motor โอ้ 449 แรงม้าครับ กับ0ถึง100ภายในเวลา 3.8 วินาที โอ้โห มาดูภายในหน่อยดีกว่าครับ ถ้าเกิดเราดูภายในจะเห็นว่ามันมีการออกแบบดีไซน์ในหลาย ๆ จุด ที่แตกต่างจากบ้านเราเยอะครับ ชุดแผงประตู panel ต่างๆ ดูครับ เป็นวัสดุผิวที่มีจุดสัมผัสเป็น soft touch แล้วก็เนื้อผิวแบบที่เป็นเหมือนกับ Alcantara นะครับ ส่วนของเซตเบาะเช่นกันครับ เป็นปีกข้างเนี่ยเป็นหนัง แล้วก็ชิ้นกลางเป็น Alcantara ทั้งหมด ตัดเย็บด้วยด้ายสีแดง ส่วนของคอนโซลก็เป็น double layer เหมือนกันนะครับ ชุดจอกลางแบบเดียวกัน แต่ว่าพวงมาลัยดูฮะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นวัสดุดีไซน์ต่างๆ ก็จะมีการปรับออกแบบให้มีตัวผิวสัมผัส รวมถึงวัสดุที่แตกต่าง รวมถึงสีครับ เฮ้ยมันออกเป็นสีแบบอารมณ์เป็นเขียว Frozen Green นะครับ สีเขียวด้าน ดูนี่ครับ ด้วยพละกำลังความที่มันเป็น Dual Motor ลองดูชุดเบรกฮะ เบรกหลังไซส์ เต็มขอบล้อมากอ่ะถ้ายางตัว Bridgestone ที่เป็น EV นะครับ 235 45 ขอบ 18 ทั้งหน้าหลังครับ แม่ ถ้ามานะ สุดไปเลยครับ มันจะกลายเป็น Hot Hatch ที่แบบ EV ขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วก็0 ถึง 100ภายในเวลา 3 วินิดๆ โอ้โห ซึ่งถ้ามาดูในรายละเอียดของเจ้า MG มู่หลานคันนี้ หรือเราจะเรียกว่า MG4 EV X Power ก็ได้นะครับ ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว จากการที่มันเป็นแบบ Dual Motor All Wheel Drive ถือว่าเป็นกลุ่มของรถ EV High Performance ซึ่งถ้าดูเปรียบเทียบในประเทศไทยแล้วก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันที่มีการขายอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งถ้ามันจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ก็จะต้องเจอกับ 4 โมเดลด้วยกัน โดยมี 3 รุ่นที่มีการเปิดตัวเปิดราคาแล้ว พร้อมกับอีกหนึ่งโฉมที่ข่าวแว่วว่า ก็เตรียมพร้อมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้เช่นกัน นั่นก็คือเจ้า Volvo C40 และ XC40 All Wheel Drive Tesla Model 3 Long Range รวมถึง Tesla Model 3 Performance และ Seal All Wheel Drive มาดูเริ่มต้นที่ขนาดมิติตัวรถกันก่อนเลย ฝั่งของ MG4 ก็จะเป็นรถในสไตล์ Hatchback ขณะที่ Volvo XC และ C40 เนี่ยก็จะเป็นรูปทรงสไตล์ SUV ส่วนที่เหลือทั้ง Tesla และ BYD ก็จะเป็นสไตล์ซีดานแบบ 4 ประตู ซึ่งขนาดมิติโดยรวมแล้วถ้าดูความกว้างรวมถึงความยาว BYD Seal All Wheel Drive ก็จะเป็นคันที่มีขนาดมิติตัวรถทั้งกว้างและยาวสูงสุด รวมถึงระยะฐานล้อซึ่งอยู่ที่ 2,920 มิลลิเมตร ขณะที่ส่วนใหญ่ของรถในกลุ่มนี้ทั้ง MG4 และ Volvo C40 จะมีขนาด 2,705 และ 2,702 ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกันมาก โดย Tesla ก็จะอยู่ที่ 2,875 โดยทั้ง 5 รุ่นที่เรานำมาเปรียบเทียบนี้เป็นแบบ Dual Motor แล้วก็ขับเคลื่อน All Wheel Drive ทั้งหมด งั้นเรามาดูเริ่มต้นที่ค่าแรงม้าและแรงบิดกันก่อนเลย ในคันเริ่มต้นของกลุ่มในรถ 5 คันนี้ เป็นของตัว Volvo C40 All Wheel Drive โดยมีแรงม้าอยู่ที่ 408 แรงม้า แต่ว่าแรงบิดสูงถึง 660 นิวตันเมตร แรงบิดสูงใช้ได้เลยทีเดียว โดยเจ้า MG4 EV X Power มีแรงม้าสูงกว่าขยับขึ้นเป็น 448 แรงม้า กับแรงบิด 600 นิวตันเมตร ซึ่งถ้าวัดกันแล้วเจ้า Tesla Model 3 Long Range ที่เป็น Dual Motor ก็จะมีแรงม้าอยู่ที่ 498 แรงม้า กับแรงบิดที่ดูต่ำกว่าในทุกคันของกลุ่มนี้คือ 493 นิวตันเมตร ถัดมาเป็นเจ้า Tesla Model 3 Performance ซึ่งก็จะมีแรงม้าสูงเป็นอันดับที่ 2 อยู่ที่ 513 แรงม้ากับ 660 นิวตันเมตร ซึ่งถ้านับดูกำลังแรงม้ารวมพร้อมแรงบิดสูงสุดแล้ว ตกเป็นตำแหน่งของเจ้า BYD Seal All Wheel Drive ซึ่งจะได้แรงม้าอยู่ที่ 523 แรงม้ากับ 670 นิวตันเมตร ถัดมาในเรื่องของอัตราเร่ง0ถึง100 อันนี้น่าสนใจมาก นั่นก็เพราะว่าในคันที่มีแรงม้าและแรงบิดสูงสุดอย่างเจ้า Seal All Wheel Drive กลับไม่ใช่เป็นคันที่มีอัตราเร่งดีที่สุด เพราะมันใช้เวลาถึง 3.8 วินาทีในการทำอัตราเร่งผ่านความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะเท่ากับเจ้า MG4 XPower ที่เป็น Dual Motor พอดีเลยทีเดียว ตามมาด้วย Tesla Model 3 Long Range ซึ่งใช้เวลา 4.4 วินาที และคันที่ใช้เวลาเยอะมากที่สุดนั่นก็คือเจ้า Volvo C40 All Wheel Drive 4.8 วินาที โดยในกลุ่มนี้ถ้าวัดกันตามสเปคอัตราเร่งที่ดีที่สุดเป็นของเจ้า Tesla Model 3 Performance อยู่ที่ 3.3 วินาที และถ้าดูกันในเรื่องของขนาดความจุของแบตเตอรี่ BYD Seal All Wheel Drive จะมีขนาดความจุสูงมากที่สุดนั่นคือ 82.5 กิโลวัตต์อาว ตามมาด้วย Volvo C40 และ Model 3 จะมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 75 กิโลวัตต์อาวเท่าๆกันทั้งคู่ โดย MG4 จะมีแบตอยู่ที่ 61.7 โดยถ้าวัดกันในเรื่องของระยะทางที่สามารถทำได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC ตัวเลขที่ดีที่สุดเป็นของ Seal All Wheel Drive อยู่ที่ 650 แต่อ้างอิงตาม CLTC ถัดมาเป็น Tesla Model 3 ที่ 602 และ Model 3 Performance ที่ 547 ตามมาด้วย MG4 XPower อยู่ที่ 460 กิโลเมตร และคันที่จะได้ระยะทางน้อยที่สุดก็คือเจ้า Volvo C40 All Wheel Drive อยู่ที่ 440 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง โดยในเรื่องความเร็วแรงในการชาร์จถือว่าน่าสนใจ นั่นก็เพราะว่าเจ้า Tesla Model 3 จะให้สเปคของ Quick Charge สูงถึง 250 กิโลวัตต์ ขณะที่ทั้ง 3 รุ่นที่เหลือไม่ว่าจะเป็น BYD Seal Volvo C40 รวมถึง MG4 จะให้ Quick Charge ที่ 150 กิโลวัตต์เท่าๆกัน โดยช่วงเวลาในการชาร์จ ฝั่งของตัว Tesla Model 3 ที่สามารถรับกระแสไฟได้แรงที่สุด ก็ทำให้ใช้เวลาในการชาร์จในช่วงจาก 10% ถึง 80% เร็วที่สุดเช่นกัน อยู่ที่ 21 นาที ตามมาด้วยที่ 2 นั่นก็คือ MG4 อยู่ที่ 35 Volvo C40 อยู่ที่ 38 และ BYD Seal อยู่ที่ 40 นาที ซึ่งถ้ามาดูในภาพรวมของรถทั้ง 5 รุ่นนี้ มี 3 รุ่นที่เปิดตัวจำหน่ายแล้วพร้อมเปิดราคาตั้งแต่ 1,939,000 ไล่จนไปถึงราคาระดับ 2,799,000 โดยอีก 2 รุ่นที่จะมีการเปิดตัวจำหน่ายในประเทศไทย ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว โดยเฉพาะเจ้า MG4 ที่มีการเปิดราคาในตลาดโลก และก็รวมถึงการกวาดรางวัลจากความคุ้มค่าของสมรรถนะ ความแรงการขับขี่ที่โดดเด่น แบบนี้ต้องมาลุ้นกันครับว่าในประเทศไทยจะเปิดตัวที่ราคาเท่าไหร่